The Secret ความลับคลี่คลาย อี พี สี่ บ๊อบ พรอกเตอร์ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าเหตุผลใดประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเงินรายได้ทั้งหมดในโลกจึงตกอยู่ในมือคนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเท่านั้น คุณว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้แล้วต่างหากล่ะ คนพวกนั้นเข้าถึงอะไรบางอย่าง พวกเขาเข้าใจความลับที่ว่า เรื่องของกฎของแรงดึงดูด และบัดนี้คุณจะเป็นผู้ที่ได้รู้จักกับความลับนี้ด้วย บุคคลผู้ดึงดูดความมั่งคั่งเข้าหาตัวเองต่างก็ใช้ความลับนี้ ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม พวกเขาคิดถึงความมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขและไม่อนุญาตให้คิดถึงเรื่องที่ขัดแย้งใดๆเข้ามาฝังรากในหัวของเขา ความคิดหลักๆในสมองของพวกเขาคือเรื่องของความร่ำรวย พวกเขารู้จักแต่ความมั่งคั่งด้วยทรัพย์สิน โดยไม่มีสิ่งอื่นใดอยู่ในหัว ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม การที่พวกเขาคิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นหลัก คือวิธีการที่นำความร่ำรวยมาให้ นี่คือกฎแห่งการดึงดูดในภาคปฏิบัติ ตัวอย่างที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในการแสดงถึงความลับนี้ และแสดงว่ากฎแห่งการดึงดูดใช้ได้จริงก็คือคุณอาจรู้จักใครบางคนที่เคยรวยล้นฟ้าและต้องสิ้นเนื้อประดาตัว แต่ก็ยังสามารถสร้างฐานะเป็นปึกแผ่นขึ้นมาอีกจนได้อย่างรวดเร็วในกรณีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าใครคนนั้นจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม พวกเขาถึงแต่คิดถึงแต่เรื่องการสร้างฐานะเป็นหลักและเพราะแบบนี้นี่เองพวกเขาจึงร่ำรวยขึ้นมาตั้งแต่แรก แล้วหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยให้ใจนึก โดยที่นึกว่ากลัวจะสูญเสียเสียทรัพย์เหล่านั้น จนกระทั่งความคิดอันน่ากลัวนั้นเป็นการครอบงำจิตใจ สมดุลความคิดของเขาก็เอียงกระเทเล่จากการคิดเรื่องความมั่งคั่งไปเป็นการคิดถึงความสูญเสีย ซึ่งก็ส่งผลให้พวกเขาสูญเสียทุกอย่างไปจริงๆ แต่เมื่อสูญเสียไปแล้ว ความกลัวที่จะสูญเสียก็พลันหายไป สมดุลความคิดก็ดันดีดกลับมาที่เดิม คือพวกเขาคิดว่าเขาต้องมีความมั่งคั่งอีกครั้ง และความมั่งคั่งก็กลับคืนมาหาเขาในที่สุด กฎแห่งแรงดึงดูดตอบตอบสนองต่อความคิดของคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ตาม สิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน จอห์น อัสซาราฟ สำหรับผมเองวิธีที่ง่ายที่สุดที่เข้าถึงเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดก็คือการคิดเสียว่าตัวเองเป็นแม่เหล็กแท่งหนึ่ง และแม่เหล็กอีกแท่งจะดึงดูดอีกแท่งเข้ามาหาเรา คุณเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในสากลจักรวาล คุณมีพลังดึงดูดอยู่ในตัวซึ่งพลังอันยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก พลังอันยิ่งใหญ่และดึงดูด แรงมหาศาลของการดึงดูดอันมากมายเหลือคณานับและที่เปล่งออกมาทางความคิดของคุณ บ๊อบ ดอย นักเขียนและผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดพูดง่ายๆก็คือ กฎแห่งการดึงดูดบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน แต่เรากำลังพูดถึงกฎนี้ในระดับการคิด ในเมื่อกฎแห่งการดึงดูดบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ฉะนั้นเวลาที่คุณคิดอะไร คุณก็จะดึงดูดความคิดแบบเดียวกันเข้ามาหาคุณ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างที่บอกว่าคุณเองก็อาจจะเคยประสบเหตุการณ์แห่งการดึงดูดเหล่านี้ เคยมีบ้างไหมที่พอเริ่มคิดถึงอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบแล้วยิ่งคิดมันก็ยิ่งดูแย่หนักขึ้นทุกที นั่นเป็นเพราะว่าในยามที่คุณหมกมุ่นครุ่นคิดถึงอะไรสักอย่างกฎแห่งแรงดึงดูดจะนำพาความคิดอื่นๆทำนองเดียวกันเข้ามาหาคุณทันทีในชั่วเวลาเพียงไม่กี่นาที คุณก็จะมีความคิดที่แย่ๆในทำนองเดียวกันอีกมากมายจู่โจมเข้ามาทับถมจนอะไรๆก็ดูแย่ไปหมด ยิ่งคิดคุณก็ยิ่งหงุดหงิดไม่สบายใจ และคุณก็น่าจะเคยผ่านประสบการณ์ในการดึงดูดความคิดอื่นๆทำนองเดียวกันอย่างเช่นเวลาฟังเพลงหนึ่ง และคุณสามารถสลัดเพลงนั้นออกไปจากหัวได้ เสียงเพลงยังคงพลิ้วกังวลกังวานอยู่ในใจ อยู่ในความคิดของคุณ ในยามที่คุณฟังเพลงนั้น คุณอาจไม่รู้ตัวว่าคุณตั้งใจฟังเต็มที่ และพุ่งความคิดไปอยู่กับบทเพลงนั้น และในขณะเดียวกัน คุณก็ได้เปล่งพลังดึงดูดความคิดอื่นๆในทำนองเดียวกัน กับเพลงนั้นด้วย แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดก็เริ่มทำงาน และนำพาคุณนึกถึงเพลงนั้นอีกรอบ นึกแล้วนึกอีก จอห์น อัสซาลาฟ หน้าที่ของเราในฐานะมนุษย์ก็คือการยึดมั่นในความคิดคำนึงถึงสิ่งที่เราปรารถนา ตั้งจิตให้แน่วแน่และชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการ จากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการตามกฎอันทรงอานุภาพที่สุดกฎหนึ่งในจักรวาล นั่นคือกฎแห่งการดึงดูด คุณกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดถึงมากที่สุด และคุณยังจะดึงดูดสิ่งที่คุณคิดถึงมากที่สุดอย่างเข้มข้นมาด้วย ชีวิตในปัจจุบันของคุณ คือสภาพที่สะท้อนความคิดเก่าๆของคุณเอง ซึ่งมีทั้งสิ่งที่วิเศษที่สุด และสิ่งที่มองว่าแย่ที่สุด ในเมื่อคุณดึงดูดสิ่งที่คุณคิดถึงมากที่สุดให้เข้ามาหาคุณเอง จงเป็นเรื่องง่าย มันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะมองออกว่าที่ผ่านมาความคิดใดที่ครอบงำจิตใจคุณ ในทุกด้านของชีวิต เพราะนั่นคือประสบการณ์ที่คุณได้พบเจอมาจนบัดนี้ ตอนนี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่าความลับคืออะไร และด้วยความรู้นี้คุณจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณจะเปลี่ยนแปลงมันได้ บ๊อบ พอกเตอร์ ใจคุณมองเห็นสิ่งไหน มือคุณจะได้ถือสิ่งนั้น ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตและคิดถึงสิ่งนั้นเป็นหลัก คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ ไมค์ ดูลี นักเขียนและนักวิทยากรระดับนานาชาติ และหลักการนี้สรุปได้ด้วยคำง่ายๆไม่กี่คำ ความคิดกลายเป็นความจริง ตามหลักของกฎที่ทรงอานุภาพที่สุดนี้ ความคิดของคุณจะกลายเป็นความจริงในชีวิต ความคิดจะกลายเป็นความจริง จงพร่ำพูดประโยคนี้กับตัวคุณเองจนกว่าจะซึมซาบเข้าไปในจิตใต้สำนึกเบื้องลึก ความคิดจะกลายเป็นความจริง จอห์น อัสลาฟ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจก็คือ ความคิดมีความมีคลื่นความถี่ เราวัดระดับความคิดได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดอะไรซ้ำๆไม่ยอมเลิก เช่นถ้าคุณจินตนาการถึงรถยนต์คันใหม่เอี่ยม มีเงินใช้จ่ายเท่าที่ต้องการได้ตั้งบริษัท หรือพบรักกับคู่แท้เมื่อคุณนึกภาพวาดภาพสิ่งเหล่านี้ คุณกำลังกระจายคลื่นความถี่ออกไปอย่างต่อเนื่อง ดอกเตอร์โจ วิเทล ความคิดจะกระจายคลื่นแม่เหล็กที่ดึงดูดแม่เหล็กขั้วคู่ขนานเข้ามาหาคุณ ความคิดที่ครอบงำจิตใจ หรือเจตนคติที่เป็นเหมือนแม่เหล็ก กฎมีอยู่ว่า สิ่งที่เหมือนกันมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ดังนั้นเจตนคติ ใดๆที่ดึงดูดความคิดที่สอดคล้องกับธรรมชาติของมันจะดึงดูดมันเข้ามา ความคิดมีแรงดึงดูดและมีคลื่นความถี่ เมื่อคุณคิดอะไร ความคิดนั้นจะถูกส่งกระจายออกไปในเวิ้งจักรวาล และจะดึงดูดสิ่งอื่นๆที่คล้ายคลึงกันที่มีความถี่เดียวกัน ทุกความคิดจะส่งกระจายออกไปย้อนกลับมายังสิ่งต้นกำเนิด และแหล่งต้นกำเนิดก็คือคุณนั่นเอง คิดง่ายๆแบบนี้เรารู้ว่าเสาส่งของสถานีโทรทัศน์ทำหน้าที่ส่งกระจายความถี่ ซึ่งจะแปลเป็นภาพในเครื่องรับโทรทัศน์ พวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เข้าใจระบบการทำงานของเสาส่งหรอก รู้เพียงว่าโทรทัศน์แต่ละช่องมีคลื่นความถี่เฉพาะ เมื่อเราบิดปุ่มหรือบิดเครื่องรับไปหาคลื่นความถี่หนึ่งก็จะได้รับ